สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องหญิงย้อย พาแซ่บ Channel วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว อาหารเส้นเช่นเดิมนะคะ เมื่อกี้เครียดมาก ชูการ์ไรเดอร์ หลุดออกจากกรง2ตัว อีกตัวหนึ่งเกาะอยู่ที่กรงแต่อีกตัวหนึ่งหาไม่เจอ เอาตีนเคาะถังก็แล้วเสื้อผ้าก็แล้วหาไม่เจอนะเพื่อนๆแล้วก็เลยหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีไปหมดพานไปหมดเลย ไปห้างไปทำเล็บไปสงบสติ ได้ไปทำเล็บได้ไปทำนู่นนี่นั่น แล้วก็มีพี่เขาก็บอกว่าชูก้ามันเปิดประตูเปิดกรงออกมาเองได้อะเรากลับมาแล้วก็มา รื้อหาเสื้อผ้า เตะ ตู้เตะ กรงลองเตะเพราะเขย่าเพราะรอบตอนเช้ารอบแรกเราเตะไปแล้วแต่ว่าเราหาไม่เห็นแล้วพอมารอบสองเอาเตะเห็น เมื่อตอนเย็นเราก็คุมกว่าจะจับได้มันก็หนีไปหนีมาหนีไปหนีมาชูก้าความหมายคือมันวิ่งเร็ว มันวิ่งเร็วมากเราก็คุมจับโอ้โหกว่าจะได้เอานู่นมาล่อนี่ก็มาล่อ กินข้าวไม่ลงนี่ตอนนี้กินข้าวลงแล้ว กว่าจะจับชูก้าได้โอ้ มาเพื่อนๆมากินข้าว เครียดมากเลยน้ำตาไหลเมื่อกี้กินข้าวไม่ได้ มาตอนนี้กินได้แล้วมาเพื่อนๆ1 ปีมี365 วันกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว300เคาะเคาะเคาะแล้วเห็นวิ่งออกมาจากหลังกล่อง ก็เลยไม่กล้าเดินไปไหน เดินแวบไปเข้าห้องน้ำก็หาย เดินแวบมาเอาผลไม้จะให้เอาไปล่อชูก้าไง หายไปไหนไปแอบอยู่ตรงตะกร้า ก็เลยเคาะเคาะเคาะมาเอามาให้เพื่อที่จะให้เขากิน เขาก็ไม่กิน คุมจับเขานะ แล้วชูก้าเป็นอะไรที่จับยากมากนะเพื่อนๆ เกือบละเกือบกินข้าวไม่ได้
ไม่ฮะผมไม่ได้ไปฮะ พี่ยืนยันว่าพี่ไม่ได้ไปกับเขาเหรอ ยืนยันได้ครับ ผมไม่ได้ไปกับเขาครับ
เลยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมา 75 บาทต้มยำเย็นตาโฟได้เยอะอยู่นะเพราะว่าเจ้าประจำเราเป็นคนชอบกินแบบ เส้นเล็กเส้นน้อยผักเยอะ
ว่าจะออกข้างนอกไปซื้อของกิน แล้วเขามาพอดีเขาเรียกตุ๊กๆเขานั่งอยู่ พี่เจชื่อพี่จี พี่เอาอะไรไปฝาก บุหรี่ไฟฟ้า เยอะไหมเขาพูดว่าอะไรของมา บอกว่าเข้าบ้านผมแป๊บนึง แล้วบอก
พอดีพี่พนักงานที่ทำงานที่ร้านนะเขาบอกว่าชูก้าเปิดกรงเองได้นะนู่นนี่นั่นเงี้ยตอนนี้เอาเชือกมัดกรงแล้วเรียบร้อย
คนเดียวไม่ได้สิใครส่งไป ประมาณ2 คน แต่อีก2 คนผมรู้จัก ผู้ชายสองคนเลย แต่กับจีนี่เป็นเพื่อนกันเหรอคะ ใช่ครับ
เพราะว่าเราเปิดดูกล้องวงจรหน้าบ้านมันไม่มี หมาแมวเข้ามา
สองคนที่ว่า
เลย
ที่เห็นนะครับ ตอนนั้นเราเอะใจไหมว่า เอ๊ะมันแปลกๆ เราได้บอกไหมว่า ผมไม่ได้ถามไม่ได้อะไร ไม่รู้เลยเหรอ
ว่าตอนเลี้ยง ลักกี้อ่ะ ตัวเดียวอ่ะ ไม่เคยหลุดออกจากกรงนะ จริง ไม่เคยออกจากกรงเลย
นี่คิงหรือกียากรใครเจอแจ้งตำรวจ เต็มจอเลยก็ได้นะตรงนี้ ข้อมูลไม่ทันนะ ต่อมานะแบงค์นะสิทธิศักดิ์ เอกชัยนะ ผมว่านะ คนนี้ ที่เรียบร้อย นี่ ตัวยืนนี้ที่ขันริน อีกคนหนึ่ง
หรือว่าเขามีเพื่อน พอพาอีกตัวหนึ่งค่ะเป็นตัวเมียที่เป็น ลักกี้จะเป็น พันธุ์ normal ลักกี้จะเป็นพันธุ์ บิงโกจะเป็นพันธุ์ normal แต่ตอนนี้ลักกี้เป็นพันธุ์อะไรนะ คือเลี้ยงอะ ตอนนี้ขวบกว่าแล้วก็ยังตัวเล็กอยู่เลยกินนะให้กินนมผลไม้ขนมกินแต่ว่าตัวเล็ก เป็นพันธุ์เขาแต่ว่าถ้าเป็น normal มันจะเป็นเหมือนตัวใหญ่อะ หรือว่าเขามีแรงเปิด เพื่อนคนไหนมีความรู้เรื่องชูก้าก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ เลี้ยงมาจริงๆ เพราะว่ามัวแต่เมา ไม่ได้ออกไปดูไง คือจะไปดูวันหนึ่งแต่เมื่อเช้าเนี่ยเมื่อตอนเย็นเนี่ย5 โมงอ่ะไม่เห็น พอดี แฟนบอกว่าเธอมาดูอะไรหน่อยทำไมลักกี้มันออกไปอยู่นอกกรงนี่ก็มองหาไม่เจออ้าวทำไมมันออกไป ทีนี้โห หงุดหงิดเลย
เอาอย่างนี้แล้วกันฟังเสียงญาติดูฮะถึงกู้ภัย
บอกหมาแมวแล้วมันจะมาเปิดได้ มันจะเปิดได้เหรอแมวหมา ได้เถียงกันอีกนะ มันบอกเปิดกล้องเลยจะเอากล้องไว้ตรงหน้าบ้านแล้วมาส่องเลย พอดีเราเลี้ยงชูก้าไว้ ข้างในบ้านแต่ไม่ใช่ในบ้านนี้นะไม่ได้ในตัวบ้านนะ หน้าบ้านข้างในบ้านแต่เป็นข้างนอกนะ แมวบ้านนี่มันเล็กมันหาพื้นที่ไว้ไม่ได้ถ้าไว้ได้เราจะไว้แล้ว เราก็อยากให้เขาออกถ้าเรามีห้องส่วนตัวเราก็อยากให้เขา ออกนอกกรงมาวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถึงเวลาก็เอาเข้ากรงให้เพื่อให้เขาชินกับเราแต่นี้อยู่แต่ในกรงแล้วเราไม่มีเวลาไปเล่นด้วยนะคะ นานๆ แต่เล่นด้วยทุกวันแต่
มาแล้วแล้วมีช่อง
นานๆจะเล่นที
เปิดเองนี่ตอนไปที่โรงพักใช่ไหม คือหน้าตาเป็นไงอ่ะ ตลกนะ แล้วให้การตำรวจบอกว่าไง จงใจจะทับ คู่กับสถานที่เกิดเหตุเลยนะฮะ
ทำไมคนเห็นของคนอื่นเขาไม่ขู่ไม่อะไร เล่นปกติ แต่ของเราบางครั้งก็ไม่ขู่แต่ บางคนเห็นนอนบนตักบนอะไรนิ่งเลย ของเราเนี่ยโอ้โหวิ่ง อ้อมจับกว่าจะได้ ทีเนี้ยเราเพิ่งรู้ว่า ชูก้าเปิดประตูออกเปิดกรงออกเองได้ เอาเชือกปิดเลยจ้ะ คนอื่นก็มาทานข้าวนอกบ้านเราก็ หงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีเมื่อกี้ ออกไปเสียตังค์ ไปทำเล็บ ว่าจะไปต่อขนตาพอดีช่างไม่อยู่ เขาปรุงมาพอดีแล้วนะ เราก็ใส่พริกเพิ่ม หากินผัก เยอะอยู่ เดี๋ยว10 นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปกินต่อ ค่อยๆเล็ม รีบกินจุก เยอะ เยอะจริง 70 บาท พิเศษ ค่ะ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเดี๋ยวหญิงจะทำอะไรให้ ทานอะไรเพื่อนมาดูอาจคลิปหน้าจะเจอกันที่บ้านกันนะคะพอดีจะกลับต่างจังหวัดนะ น้องชายจะบวชนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ญาติก็พูดนี้ปีนี้บอกเอ๊ะแล้วพวกคนก่อเหตุมันรู้ได้ไงว่าตรงนี้เป็นของกลางตรงนี้ตู้
บาย